สามเกี่ยว
ย้อนกลับไปเมื่อสักหลายสิบปีที่แล้วนะ ผมยังเกิดทันในยุคที่พื้นที่ หมู่บ้านจัดสรรตรงบริเวณท้ายซอยที่ผมอยู่ ตรงนั้นสมัยนั้นยังเป็นทุ่งนา นะครับยังมีต้นข้าวออกรวงในช่วง ฤดูกาลเพาะปลูกอยู่ นะครับความทรงจำในวัยเด็กของทุ่งนาก็จะมี เราก็จะไปวิ่งว่าว ไปจับปลา นะครับหรือแม้แต่กระทั่งในบางจังหวะของช่วงเวลาที่มันมีฝนตกหนักๆแล้วน้ำมันจะเอ่อล้นทุ่งนาก็จะมีปลาช่อนตัวโตๆภาษาอีสานมันจะเรียกว่าปลาบืนเนาะมันจะบืนขึ้นมานะครับตามท้องดินตามถนนซึ่งถนนในยุคนั้นบ้านผมยังเป็น ซอยอยู่ค่อนบ้านผมอ่ะ มันยังเป็นดินลูกรังอยู่เลย นะครับพอเวลาน้ำมันเซาะเพื่อที่จะไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำปลาจากทุ่งนาจากเนี้ยที่เขาเลี้ยงไว้มันก็จะ ออกมาตามท้องถนนให้เราได้วิ่งไล่จับกัน นะครับ ครั้งนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งนะครับที่หวนรำลึก ความทรงจำในบางส่วนความทรงจำในบางส่วนนะครับในช่วงเวลาหลายๆปีที่มันผ่านมานะพอนึกถึงทุ่งนาบ้าง อันนี้ วันนี้ก็จะเป็น ภารกิจในการ ไปดูเขา นวดข้าว นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับยุคสมัยก่อนที่ผมเห็นมาในทุ่งนานะครับ ผมยังทันนะครับยังทันในยุคที่ลานข้าวแบบทุ่งนาเรียบ นะครับลานข้าวที่เขา ทำจาก คือไงล่ะเขาจะถางในต่อข้าวต่อสังสังข้าวที่ ที่มันเป็นตอตอผุดขึ้นมาหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย นะครับเคลียร์เป็นพื้นที่ให้มันเป็นพื้นที่โล่งๆแบนๆเรียบๆแล้วก็ถูก ฉาบทับด้วย ไอ้เจ้าขี้ควายนะครับตากแห้งไว้เป็นลานข้าวเพื่อใช้ในการตีข้าวแต่ทุกวันนี้ยุคสมัยของการสีและนวดข้าวเปลี่ยนไปนะครับ นาพ่อใหญ่คอยวันนี้ ใช้การเก็บเกี่ยว นะครับแกยังเป็นบางส่วนนะครับบางส่วนก็ยังใช้เคียวเกี่ยวอยู่นะครับแล้วก็มัดฟอนข้าว นะครับวันที่เราไปวันนั้นก็คือการไปขนข้าวที่หลังจากการเกี่ยวด้วยมือมาแล้วนะครับเพื่อ อทำการ รอสีข้าวอีกทีหนึ่งรอนวดข้าวอีกทีหนึ่งโดยใช้รถ นะครับรถนวดข้าว แรงงานส่วนใหญ่วันนั้นก็จะเป็นเพื่อนฝูงนะครับเพื่อนพี่น้องญาติกันหรือแม้แต่กระทั่ง เจ้าของนาที่มีพื้นที่ติดกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติญาติพี่น้องกันนะครับก็มาช่วยกันลงแรงกัน นะครับแต่บางอย่างนะครับในยุคสมัยของที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย การ จ้างแรงงาน นะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตที่เร็วขึ้นเพื่อ ลดทอนช่องว่างของเวลาหลายๆอย่างนะครับปัจจุบันเราคงไม่ได้ทำนาอย่างเดียวนะครับบีสเองพ่อใหญ่คอเองไม่ได้ทำนาอย่างเดียวก็ต้องมีภารกิจไป ไปดูแลส่วนอื่นไปดูแลสวนยางไป ทำภารกิจอื่นๆที่มากกว่าการปลูกข้าวเพราะฉะนั้น เวลาในการ ดูแลผลผลิตอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะ หายไป นะครับ การจ้างงานการใช้เครื่องมือทุ่นแรงก็จะถูกเข้ามาแทนที่ รถนวดข้าวเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับของการย่นระยะเวลานะครับแต่เดิมเนี่ยถ้าไม่มีรถคันนี้เราก็จะเห็นภาพเก่าๆเนาะในการ ลงแขกเกี่ยวข้าวตีข้าวนะครับนวดข้าวอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ เนื่องด้วยจากอย่างที่ว่านะครับยุคสมัยนี้มันต้องทำอะไรแข่งกับเวลานะครับพฤติกรรมหรือว่าการกระทำอะไรเหล่านั้นน่ะมันก็จะค่อยๆจางหายไปจนจนมันเริ่มหาดูได้ยาก นะครับ อย่างไอ้รถสีข้าวอย่างเงี้ย ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับมันก็จะค่อยๆจางหายไปเหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นรถ ที่เราเห็นทั่วไปนะครับเป็นรถ เกี่ยวแล้วก็นวดพร้อมเรามีหน้าที่กรอกใส่ถุงอย่างเดียวนะครับรอเก็บผลผลิตขึ้นเล้าเข้ายุ้งกัน นะครับวันนี้ก็เป็นวันนี้ถือถือถือเป็นโอกาสอันดีนะที่ผมได้มา มาช่วยเขาเกี่ยวข้าวช่วยเขาขนข้าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เก็บภาพไปเป็น ความทรงจำ นึกนึกถึงช่วงเวลาที่แบบ ในตอนเป็นเด็ก นะครับ รถนวดข้าวที่ ที่เห็นกันทั่วๆไปณเวลานี้นะครับที่ส่วนใหญ่เขาจะทาไม่รู้นะที่อื่นนะแต่บ้านผมส่วนใหญ่มันจะออกเป็นเป็นโทนสีน้ำเงินกันหมดนะ ก็จะถูกดัดแปลงเป็นรถที่ดัดแปลงนะครับดัดแปลงจากเครื่องยนต์แล้วก็ต่อเพลาพ่วงกับสายพานไปปั่น กลไกภายในนะครับปั่นข้าวให้ออกมานะครับ ใช้เวลาไม่นาน นะครับต่อผลผลิตต่อไร่ต่ออะไรเนี่ยโดย อัตราค่าจ้างเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ ปริมาณข้าวที่ได้นะครับอย่างเป็นต้นว่ากระสอบหนึ่ง แล้วแต่กระสอบเล็กกระสอบใหญ่นะครับซึ่งมันเป็นกระสอบกระสอบปุ๋ยสีขาวเรา สิบสองบาทมั่งสิบห้าบาทมั่ง หรือไม่บางทีก็ นวดแลกข้าว นะครับ แลกข้าวหมายความว่าตกลงกับทางเจ้าของนา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยหมายถึงว่าถ้าสีข้าวเออถ้านวดข้าวได้ยี่สิบกระสอบอ่าถ้าสิบกระสอบเนี่ย จะแบ่งข้าวให้ไอ้รถที่มา ช่วยนวดเนี่ย สองกระสอบอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อืม ขั้นตอนของการทำงานของรถเนี่ยก็จะเป็นไปตามกลไกของมันนะเนาะผมก็ไม่รู้ระบบอะไรข้างในเพียงแต่ว่าในอีกฝั่งหนึ่งอ่ะหลังจากข้าวที่เราขนมาจากทุ่งนาแล้วเนี่ย เขาก็จะทอน ข้าวไว้กับพื้นโดยการปูไอ้เจ้าตะข่ายสีเขียวนะครับแทนไอ้ลานข้าวเรียบๆที่ผมเคยเห็นเมื่อสมัยเด็กๆนะ ซึ่งมันก็ไม่มีแล้วล่ะ เขาใช้ตะข่ายเขียวแทนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันให้เพื่อที่ป้องกันเมล็ดข้าวที่มันร่วงหล่นจากการขนย้ายหรือการอะไรนะครับร่วงหล่นไม่ได้เสียหายไปมาก นะครับก็ปูตะข่ายเขียว ก็แผนกโยนก็ <laughs> โยนเข้าเครื่องไป อีกคนหนึ่งก็รอนะครับจะมี อีกพวกหนึ่งอ่ะ คอยเอาข้าวเปลือกใส่กระสอบอีกทีหนึ่ง ฟางข้าว ฟางข้าวคือคือส่วนที่หลงเหลือจาก จากเครื่องนวดเครื่องปั่นนี่นะครับเครื่อง ที่ปั่นข้าวอะไรเนี่ยเครื่องนวดข้าว มันเป็นเศษ วัชพืชนะเศษวัชพืชตรงนี้สามารถทำเป็นประโยชน์ได้นะครับก็แล้วแต่ปัจจุบันมันจะมีเครื่องที่เขาไปอัดฟางออกมาเป็นก้อนเป็นก้อน ตรงนี้ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะครับบางพื้นที่นาเนี่ยบางเจ้าของนาซึ่งเขาไม่ได้มีรถเขาไม่ได้มี เครื่องมือหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาช่วยเป็นแรง นะครับเขาจะมาช่วยเป็นแรงโดยการขอแลกกับฟางข้าวนะครับฟางข้าวส่วนที่เหลือเนี่ย เพื่อที่จะเก็บไว้ ให้สัตว์เลี้ยงกินในช่วง ฤดูที่ไม่สามารถออกไป หากินได้ตามท้องไร่ท้องนานะครับฟางก็จะถูก อัดไว้เป็นก้อนด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะก็เสร็จโดยประมาณสักน่าจะเป็นชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ ผลผลิตที่ได้ก็จะถูกรวบรวมแยกเป็นประเภทเอาไว้นะครับ บางส่วนก็ ผมไม่แน่ใจนะผมเคยเห็นเขาคัดเมล็ดพันธุ์ในลักษณะแบบ คัดไว้เฉพาะปลูกอย่างเดียว นะครับแต่เดี๋ยวนี้เขา <laughs> เขามีวิธีการคัดอย่างไรผมผมก็ไม่สามารถทราบได้ นะครับไม่รู้ว่าผู้ใหญ่คอยเขาคัดยังไงนะครับวิธีการคัดเมล็ดพันธุ์แต่ด้วยการลงแกก็จะจะแยกส่วนนะครับส่วนของเมล็ดพันธุ์ที่จะใช้ไว้เพาะปลูกไว้ในปีต่อๆไป นะครับ อืมเท่าที่คุยกับ
ชาวนา ไม่มีคำว่ารวย
กับบีสตัวเองผู้ใหญ่คอยเองเนี่ย โดยผลผลิตแล้วมันแล้วแต่ที่นานะครับสมมุติว่าข้าวหนึ่งกระสอบในในในการ
มีแต่จนลงจนลง
เป็นข้าวปลูกปีเนี้ย ปีหน้าเนี่ย อ่า มันจะให้เปอร์เซ็นต์เป็นผลตอบแทนอยู่ประมาณสักสมมุติถ้าเราหว่านหนึ่งกระสอบเนี่ยโอกาสที่ได้กลับคืนมาก็จะประมาณสัก สองถึงสามกระสอบ นะครับก็แล้วแต่พื้นที่นาแล้วแต่ปริมาณน้ำ แล้วแต่การใส่ปุ๋ยของเรานะครับหมายถึงปริมาณที่จะได้กลับมาต่อต่อต่อข้าวหนึ่งกระสอบ นะครับ ก็จบลงอีกปีหนึ่งนะครับเป็นปีที่ผลผลิต ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่า นะครับปีหน้าหรือปีต่อต่อไปเนี่ย โอกาสหรือ ภาพต่างๆเหล่านี้จะจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับผมเองก็บอกไม่ได้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ได้มาดูได้มาเห็นได้มาสัมผัสความรู้สึกบางอย่างที่ที่มันแหว่งเว้าหายไปในช่วงเวลาของ ที่มันผ่านมานะครับ มันก็ทำให้นึกถึงเรื่องราวเก่าๆได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณพ่อใหญ่คอยแล้วก็บรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชวนกันไป <laughs> สีข้าววันนี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาอีกทีหนึ่งนะ ขอบคุณครับขอบคุณ